ครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Bao rin นะครับ วันนี้มารีวิวที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ นี่คือบรรยากาศสนามหญ้านะครับ <laughs> ดูกันเอาเองนะครับ ใต้ทางด่วน ด้านหน้าของ ตัวอาคารสถานีนะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับ BANG SUE GRAN STATIN วันนี้เป็นวันที่สามสิงหานะครับ วันที่ผมมารีวิวเนี่ย เขาเปิดให้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ บางซื่อรังสิต บางซื่อตลิ่งชัน วิ่งให้บริการฟรีกันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่สอง มาดูบรรยากาศกันภายนอกกันก่อนนะครับสักหน่อย นี่คือด้านหน้านะครับ ประตูด้านหน้า ทางฝั่ง หน้าทางด่วนนะครับ มาจากถนนกำแพงเพชรสอง กำแพงเพชรหนึ่ง กำแพงเพชรสองนะ ทางด้านหน้านี้ นาฬิกาใหญ่นะครับอยู่ด้านหน้า วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่จะได้เห็นบรรยากาศด้านใน ได้เข้ามาสัมผัสใกล้ที่สุดนะครับ จะได้ไม่ตกข่าวนะครับ ขอจัดสักหน่อยสักหนึ่งคลิปนะครับวันนี้
สถานีกลางบางซื่อ
นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ ของตัวสถานีเขาก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ สังเกตว่ายัง ยังดู ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ พื้นก็มีแต่ฝุ่น ยังไม่เห็นพนักงานทำความสะอาดนะครับ แม้กระทั่งสนามหญ้าก็ยังมีเศษถุงพลาสติกเศษขยะ อยู่นะครับ อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้ นี่คือห้องโถงนะครับ เข้ามาจากประตูหน้า ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับ ด้านใน ใหญ่โตมโหฬารนะครับ นี่เฉพาะด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ จริงๆตัวอาคารเขานี่ใหญ่มากนะครับ ที่เขากั้นไว้นี่คือฝั่งที่เขาฉีดวัคซีนนะครับ ก็ยังมีคนเดินมาเดินทางมาฉีดวัคซีนอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไป ไปขึ้นไปชั้นสองนะครับไปตรงชานชาลาของรถไฟฟ้าสาย บางซื่อรังสิตนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งชุมทางบางซื่อนะ สถานีรถไฟทางไกลนะครับชุมทางบางซื่อด้านนอกนะครับ ร้านค้าหรืออะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีนะ ร้านค้าร้านจำหน่ายตั๋วอะไรพวกนี้ก็ยัง ก็ถือว่ายังไม่มีอะไรนะครับมีแต่ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับวิ่ง ไปมานะครับให้เราทดลองใช้ฟรี มีพนักงานคอยแนะนำกันอยู่แค่นั้นเองนะครับนี่ขึ้นมาชานชาลาชั้น ชานชาลาสามนะ ชั้นสองนะครับ ทางฝั่งทางนู้นนะครับไกลๆนู้นนะก็จะเป็นสาย ตลิ่งชันนะครับส่วนทางนี้จะเป็นสายรังสิต ที่วิ่งออกจากสถานีกลางนะ ผมจะพาดูบรรยากาศนะครับ ดูขึ้นรถไฟฟ้าชมวิวไปด้วยนะครับถนนวิภาวดีหรือว่า ดูตึกสูงดูอะไรกันเนี่ย นี่คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ รอให้รถ ขบวนที่จะ ขึ้นนะครับเขายังไม่เข้าชานชาลา ขบวนนี้เขาจอดอยู่เฉยๆนะครับ เบาะก็สีแดงนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดง สายสีม่วงเบาะก็สีม่วงนะครับ สายสีน้ำเงินเบาะนั่งก็สีน้ำเงิน ถือว่าคันใหญ่นะครับทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งแดงเลยนะครับ ทางขึ้นลงนะครับก็มีทั้งลิฟต์มีทั้งบันไดเลื่อนแล้วก็บันไดเดินเท้านะครับ สำหรับที่จะขึ้นมาชานชาลานะ ส่วนระบบไฟนี่เขาจะอยู่ด้านบนนะครับเป็นระบบสายไฟส่ง สายส่ง ไฟนะครับ ส่วนรางนี่ก็เป็นรางปกตินะครับ ระบบไฟจะอยู่ด้านบน มาแล้วครับ ครับก็ชมบรรยากาศด้านข้างนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าชมวิวกันวันนี้ ผมจะไปลงที่สถานีดอนเมืองนะครับ ไปไม่ถึงรังสิตนะมันไกลเกิน เพราะว่าผมมาก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เที่ยวนี้ขึ้นฟรีนะครับ ฟรีไปจนถึงนู่นน่ะ น่าจะสิ้นปีเลยนะครับสามเดือนเลย ก็ชมบรรยากาศครับตึกสูงสวยงาม ขึ้นรถไฟฟ้าชมวิวกันวันนี้นะครับ
รถไฟขบวนที่ แปด หก หนึ่ง สาม Station.
Doors will open on the left-hand side of the train. สถานีต่อไป วัดเสมียนนารี The next station is วัดเสมียนนารี Station.
จากสถานีจตุจักรนะครับ ก็จะไปวัดเสมียน วันนี้ท้องฟ้าก็มีเมฆเยอะนะครับ ถือว่าบรรยากาศสบายๆนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า
รถไฟกำลังจะถึงสถานี วัดเสมียนนารี We will be arriving shortly at วัดเสมียนนารี
ก็มาถึงวัดเสมียนนารีนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ ใหญ่โตมากนะครับ วัดเสมียน
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side
สถานีวัดเสมียนนารีนะครับ
The next station is บางเขน Station. รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางเขน Station.
ก็ชมบรรยากาศด้านข้างนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าชมวิวกันวันนี้ บรรยากาศสวยงามจริงนะครับ ก็สมกับเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองนะครับ
Station
ฝั่งทางนี้ก็เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะ ที่ วิ่งคู่กันไปนี้นะครับ
ประตูจะเปิด
นี่ก็มาถึงหลักสี่นะครับ นี่ยังเห็นหลังคาของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ อันนี้คือสถานีหลักสี่นะครับ บรรยากาศ
รถไฟ
สวยงามจริงๆนะครับ รถไฟชานเมือง บางซื่อรังสิตนะครับ ผมจะมาลงที่
Station
ดอนเมืองนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสมาขึ้นนะครับขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะครับ ก็สบายสบาย
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ช่วงนี้ก็ขึ้นฟรีกันอยู่นะครับ
The next station is
ตอนนี้ก็มาถึงเขตสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับนี่ ผมก็จะมาลงดอนเมืองนี่แหละ เพราะว่ามันก็หลายนาทีนะครับกว่าจะจบคลิปนี่ถ้าไปถึงรังสิตนี่ ผมบอกว่า ครึ่งชั่วโมงกันเลยนะครับ
รถไฟกำลังจะออกสถานี ดอนเมือง ดอนเมือง
นี่คือสนามบินดอนเมืองนะครับนี่ก็ มาดูบรรยากาศกันนะครับจะเป็นยังไง ยังไม่เห็นเครื่องบินขึ้นลงกันเลยนะครับก็เห็นจอดกันอยู่ มองไปสุดหูสุดตากันเลยนะครับสำหรับ สนามบินดอนเมือง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
สีแดงๆนี้ก็เป็นแอร์เอเชียนะครับนี่ อันนี้คือสถานีดอนเมืองนะครับรถไฟฟ้า สายสีแดงชานเมืองนะครับมาชั้นสามเลยนะตอนนี้ ชั้นบนสุดนะครับ ผมก็จะลงตรงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับรถไฟชานเมือง บางซื่อรังสิตนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นสนามบินดอนเมืองนะครับ ท่าอากาศยานนะครับดอนเมือง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ พาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับชมวิวกรุงเทพมหานครครับนี่ก็ มาลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ